สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เครื่อง Belle 80 ผมก็เปลี่ยนจานไฟ ไปเป็น สิบสอง โวลต์นะครับใส่คอยแสงอันนี้ของเดิมนะครับใส่คอยแสงของ อาร์ เอ็กซ์ เค ไปแล้วครับขนาดมันเท่ากันพอดีเลยแล้วปั่นไฟมา สิบสอง โวลต์ก็เดินสายไฟใหม่นะครับโอเควันนี้ก็เดี๋ยวถอดให้ดูคร่าวๆแล้วก็วิธีแปลงนะครับคร่าวๆแล้วก็ดูเลยครับ ขอโทษเรื่อง เสียงนะครับเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนผมแพ้ขึ้นนะ โอเค นะครับ มันก็จะถอดง่ายหน่อยครับเพราะว่าเอ่อผมเพิ่งถอดช่วงนี้ไล่ระบบไฟเสร็จแล้ว นะครับเพื่อนเห็นไหม นะครับที่เปลี่ยนไปเป็นคอยแสง อันนี้ของของเก่า ต่างกันนะครับอันนี้มัดมัดไฟมันจะออกอ่าออก สิบสอง โวลต์เต็มแล้วก็ใช้ไฟออกมาแค่สองขั้วครับอันนี้จะออกสามขั้ว นะครับสามเส้น ไม่เป็นไรวิธีแปลงเราก็คือ เลือกไฟเส้นที่เข้าเยอะที่สุดนะครับ มันมีเส้นนึงเข้าเยอะที่สุดอ่ะผมจะเอาไปเลี้ยงแบตเตอรี่โดยตรงส่วนอีกเส้นหนึ่งที่ไฟออกมาน้อยหนึ่งแต่มันใกล้เคียงกันครับเอาไปไฟแสงสว่างแค่นั้นเองแล้วก็จำสายไล่สายเอาเองนะครับเพื่อนๆไม่ไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่รถผมอ่ะเขาเจ้าของเก่าเขา ทำสายมามั่วเลยเหมือนกันผมก็เลยต้องไล่ใหม่ก็เลยยากนิดนึงโอเคเพื่อนๆอันนี้ก็อันนี้ครับ